สวัสดีทักทายจ้า วันนี้ไม่ได้ตั้งหัวข้ออะไรเลยนะคะ เพราะว่า นะ เพราะว่า อยากใช้เวลาให้คุ้ม <laughs> อยากใช้เวลาให้คุ้มนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ วันนี้มีแสงแดดอีกแล้ว เมื่อวานนี้อากาศแย่มากนะคะ เมื่อวานวันอังคาร อากาศแย่มาก วันนี้มีแสงแดด ตอนนี้ก็8 โมงกว่านะคะ8 โมงเช้าเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทักทาย ป้าโมนาขับรถกลับบ้าน เลิกงานแล้วนะจ๊ะ เลิกงานรอบเช้า3 ชั่วโมงจัดไป คุยอยู่นั่นแหละทำงาน3 ชั่วโมงนะคะ หนอก็ ทำงานมันก็ ไม่เหนื่อยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าขอให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะคะ ไม่เหนื่อยหรอก นะคะ ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด อย่าให้เขาติได้ อย่าให้เขาว่าเราได้นะคะ ก็ทำไป นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคน ขับรถกลับบ้านด้วยกันนะจ๊ะ ขับรถกลับบ้านด้วยกัน มองรถหลัง มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร samfestning ก็คือการขับรถร่วมกันนะคะ ใช้ทางร่วมกัน ตอนนี้เขาก็ให้วิ่งความเร็วที่110นะคะ สามารถวิ่งได้เนาะ แต่ป้าโมนาก็วิ่งแค่96ขับไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่รีบ เพราะว่ามันเป็นเราเลิกงานแล้ว เราไม่ได้รีบว่าจะ ถึงจะเข้างานป้าโมนาก็ไปก่อนเวลาอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยรีบ ขับไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ เราได้ประหยัดน้ำมันรถเราด้วยนะคะ เราไม่ต้องรีบ ได้ประหยัดน้ำมันรถ ขับช้าน้ำมันรถเราก็ยิ่งใช้น้อยนะคะ ถ้าเราขับรถเร็วน้ำมันรถมันก็ใช้เยอะ มันก็เปลืองนะคะ ค่าน้ำมันตอนนี้ก็ เมื่อกี้ที่ดู 13 จุด โอ้จะเกือบ14แล้ว 14เนี่ยก็10 บาทก็50อีก4ก็20ก็70 บาท เกือบจะ70 บาทต่อลิตรนะคะ ป้าโมนาก็ขับไปเรื่อยๆ ใครรีบก็ไปก่อน นะคะ ป้าโมนาไม่รีบเนาะ ป้าโมนาเขาให้ขับ130ป้าโมนาขับที่103แค่นั้นพอ นะคะ คนไหนรีบก็ให้เขาแซงไป เขารีบไปทำงานนะคะ ก็ให้เขาแซงไป ส่วนเราเพิ่งเลิกงาน เราก็ถือว่าเรากลับบ้านเราไม่รีบ เราก็ขับแบบสบายๆนะคะ ขับแบบสบายๆนะ ตอนนี้ชาวสวน เกษตรกรต่างประเทศเริ่มเอารถไถมาไถที่ไถทาง เริ่มทำไร่ทำสวนกันแล้วนะ แดดดี เกษตรกรชอบนะคะ ก็เริ่มไถพรวนดินกันแล้วนะคะ แต่บางพืชบางชนิดเขาก็ปลูกหวานตั้งแต่หน้าหนาวก่อนหน้าหนาวนะคะเช่นหญ้าหวานอย่างเงี้ย ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ย เขาก็มีการ ปลูกก่อนตั้งแต่ก่อนหน้าหนาวมันทนแดดทนหนาวได้ มาถึงปัจจุบันก็เห็นความยาวของหญ้าประมาณนี้แล้วนะคะ แต่บางพื้นที่พอมีแดดพออากาศอุ่น บางพื้นที่ที่เขาเว้นมานานตั้งแต่หนาวมานะคะเขาก็เริ่มไถแล้ว เริ่มมีบางพื้นที่ก็เอาเขาเรียกว่าเอาอะไรนะ มูลสัตว์นะคะพวกเยี่ยวสัตว์พวกขี้สัตว์ที่เขาปั่นเรียบร้อยทำความสะอาดเขาเรียกปั่นเรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาโรยเป็นปุ๋ยนะคะ ที่นี่เขาจะใช้ปุ๋ย มูลสัตว์นะคะ พวกเยี่ยววัวเยี่ยวควายเยี่ยววัวเยี่ยวม้าเยี่ยวอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะเอามาปั่นมาเป็นปุ๋ยอ่ะเป็นน้ำปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ แต่คนไหนที่บ้านอยู่ใกล้ๆ ที่ไร่เกษตรกรนี่ก็โอ้ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย กินพี่น้องเอ้ย กินไม่พอนะคนไหนที่อยู่ใกล้ๆเขาเรียกว่าพื้นที่ไร่สวนน่ะ แมลงวันจะเยอะนะคะขนาดว่าโมนาอยู่ในตัว หมู่บ้านอ่ะ ช่วงหน้าร้อนนี่จะมีแมลงวันตัว2ตัว3ตัวอยู่เด้ มาอยู่ต่างประเทศนี่ไม่ค่อยเจอ